สวัสดีค่ะเรามาเจอกันนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนมานำเสนอเมนูที่นี่พี่น้องข้าวผัดโบราณ เราจะทำข้าวผัดโบราณไปพร้อมๆกันส่วนผสมเราจะทิ้งไว้อยู่ใต้ข้างล่างคลิปนะคะเรามาดูกันว่าเรามีอะไรมั่งส่วนผสมอะไรมั่งเรามาดูพร้อมกันค่ะ เอ๊ผักคะน้าผักคะน้าสักต้นนะพี่น้องผักคะน้าหั่นซอยสักต้นนึง แล้วก็จะมีหอมหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่สักครึ่งหัวนะคะพี่น้องเพราะว่ากินคนเดียว เราก็จะใช้ไข่ไก่ไข่ไก่สองฟอง วันนี้เรามีมะเขือเทศเล็กเราจะใช้มะเขือเทศเทศเล็กก็อร่อยเหมือนกันนะ กระเทียมเจียวสัตว์ ผงฟุ้งฟิ้งถ้าพี่น้องท่านไหนกินก็ใส่ถ้าไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่า ซีอิ๊วดำอ่ะเขาจะมีความหวานกลมกล่อมในตัวเขาแล้วเราก็จะมีพริกไทยพริกไทยขาวป่นแล้วก็เกลือนิดหน่อยปลายช้อนนางเอกของเราก็นี่เลยค่ะข้าวเปล่าสวยเรามาลงมือทำไปพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ลงมือเฮ็ด เสร็จแล้วเราเอาหอมหัวใหญ่ลงไปเลย เราก็จะตามด้วยไข่ไก่ลง เสร็จแล้วเราจะเอาข้าวลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันพี่น้อง ใส่ไปเลย ผงฟุ้งฟิ้ง น้ำตาลจ้ะตัดน้ำตาล แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสปรุงรสสัก ช้อนโต๊ะนะ คะน้าหั่นฝอยลงไปนะพี่น้อง ตามด้วยมะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศ ใส่เกลือปลายช้อนนะพี่น้อง หน่อยพริกไทยขาวป่นจะอร่อยนะคะพี่น้องข้าวผัด จะอร่อยมากอยู่ที่พริกไทยจ้ะ หอมเลย น่ากินมากเลยพี่น้องหอม สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ข้าวผัดนะคะเนี่ย ข้าวผัดโบราณหน้าตานะพี่น้องน่าน่าน่ากินมากน่ากินมากเลยพี่น้องเรามาลองชิมกันว่าจะอร่อยไหมอร่อยนะคะพี่น้องค่ะกำลังร้อนๆเลยเราจะ ตามด้วยน้ำพริกน้ำปลา จะอร่อยไหม แรกเลยขอพริกด้วย ชิมกันนะคะพี่น้องค่ะ อืม หมดเลย หมดข้าว เขือเทศกับไข่ข้าว อืม อร่อย อีกคำนะพี่น้องค่ะ เป็นคนที่ชอบกินผักค่ะ แซ่บเวอร์ คำเดียวไม่พอ เยอะ ชอบมากๆพี่น้องเมนูนี้หากินยากมากนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีแต่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูข้าวผัดทันสมัยกันเนาะแต่ก็อร่อยกันอย่างแล้วนะพี่น้องข้าวผัดโบราณนี่ กลิ่นซีอิ๊วหวานพี่น้องมันจะหอมซีอิ๊วดำมาหวานหอมหอมมากกลมกล่อมแล้วก็มะเขือเทศ อร่อยถ้าใช้ข้าวข้าวค้างคืนอยู่ที่หม้อนะเม็ดมันจะแข็งเนาะพี่น้องจะอร่อยมากๆค่ะถ้าชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมเอาไปทำกินแบ่งปันกันในภายครอบครัวนะพี่น้องนะอร่อยนะคะ เด็กๆติดใจเลยนะคะเพราะว่าหอมซีอิ๊วซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำหวาน ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนเข้ามาใหม่นะเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าเรามีเมนู ดีๆอะไรจากครัวอิ่มอร่อยเอามาลงแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะเมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำกินกันนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ